สวัสดีครับโอ๊กนกเขาใหญ่ลพบุรีวันนี้ส่งนกต่อสองตัวครับนี่ครับตัวนี้ เสียงเล็กหองครับนี่กุกเดียวไปเชียงใหม่ครับขอขอบพระคุณมากครับที่โทรมาสั่งโอ๊กนกเขาใหญ่ลพบุรีครับขอขอบพระคุณครับ และตัวนี้เจ้าเสียงใหญ่เรียกโกโกพุทโธครับย้ายค่ายไปจังหวัดศรีสะเกษครับนี่ขอขอบพระคุณครับ โอนจริงส่งจริงครับตัวไหนตัวนั้นไม่ต้องกลัวครับนี่ครับ ดูครับจวดๆครับ ก่อนจะย้ายค่ายครับนี่ครับไม่ต้องกลัวครับตัวไหนตัวนั้นครับนี่ครับนี่ครับขอให้มันมานะครับ ไปดีโชคดีนะมันมาเก่งๆนะลูกนะครับขอขอบพระคุณมากครับที่โทรมาสั่งโอ๊กนกเขาใหญ่ลพบุรีครับ ไม่ต้องกลัวครับส่งจริงโอนจริงครับนี่ครับ ของแท้แน่นอนต้องโอ๊กนกเขาใหญ่ลพบุรีครับนี่ครับนี่ครับรีบโทรเข้ามาครับอยากได้นกต่อนกกลุ่มนกหัดครับ เดี๋ยวจัดให้เลยครับราคาไม่แพงอย่างที่คุณคิดครับตรงนี้ไปไหนมาไหนก็ใส่แมสล้างเจลล้างแอลกอฮอล์ครับนี่ครับขอขอบพระคุณครับสวัสดีครับ